อยู่ไหมครับรถมันแรงอยู่แล้วนะครับแต่คนขับเป็นมือใหม่ครับ
เวิร์กเบิงเวิร์กเบลวางทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ยนี่แท้นะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูโยนไปแล้ว <laughs> จริงเลยเนี่ย
มันน่าจะหมดหลายตังค์แล้ว
เออก็ขายหมูในนครปฐมขายได้เนี่ยก็มาลงกับรถหมด
<laughs> เออ เออโกงโกงหมูเขามั่งอะไรมั่งมามาเออ
โกงหมูเขามั่งเอาหมูเน่าไปขายเขา
เออ
ไงสไตล์ลูกทุ่งไง อ่า อากาศร้อนจริงนครปฐมช่วงนี้ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะเรามาพบกันอีกเช่นเคยฮะกับ Drag Diesel Channel ครับ ก็ ช่วงนี้งานแข่งเราก็กำลังจะกลับมาแล้วฮะก็ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะ Isuzu Red Spirit นะฮะรอบ final นะครับ ก็สนามงานนี้นะยกมาจากไอปี สองพันยี่สิบ นะครับ มาแข่งวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เลย นะฮะก็อย่าลืมด้วย Isuzu Red Spirit นี่ แล้วก็ทีนี้เรามาดูรถแข่งกันบ้างดีกว่า ว่าจะถึงงานแข่ง Isuzu Red Spirit แล้ว เขามีความพร้อมอะไรกันบ้างฮะ นี่ฮะวันนี้เรามาอยู่นี่เลยเจี๊ยบเซอร์วิสนครปฐมนี่ ก็อู่นี้ฮะนี่มันจะมีโบสามพันมีสเปซเฟรม แต่ก่อนอื่นนี่มาดูความเหลือของอู่นี้กูบอกให้นี่ เหลือไม่เหลือนี่มึงดู นะ ขอพับเวิร์กเบล มันวางทิ้งไงมึงคิดดูนะนะ วางทิ้งอะคนมีตังค์ อู่นี้เขาธรรมดาไงเหรอ มันของจริงของปลอมมันเนี่ย กูถามเจี๊ยบก่อน ไม่หาแต่ก็เหมือนเว้ยเหมือนเจ้าของแท้เหมือนกันแล้วทำเล่นไป อู่นี้โอ้โหคนมีตังค์พูดยาก นี่นี่นี่อาจารย์ผม เจี๊ยบเซอร์วิสนี่อะไรเนี่ยผมไม่เล็กนะครับ อะไรผมไม่เล็กนะครับพี่เจี๊ยบเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
อู่นี้เขาคนมีสตุ้งสตางค์พูดยากนะ เวิร์กเบิงเวิร์กเบลวางทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ
โหนี่แท้นะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูโยนไปแล้ว <laughs> จริงเลย
แท้นะไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่รู้ โอ้โหเหี้ย เขาวางทิ้งกันอย่างนี้เลยนะ ก็วันนี้มาเยี่ยมอู่หน่อยพี่เจี๊ยบ
ครับ
ใกล้สนามแข่งและอีซูซุเลสปิริตความพร้อมเรา อะไรยังไงบ้างเนี่ย
ตอนนี้ก็
อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
จริงๆรถเราก็วิ่งดีอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ก็
แล้ว
อยู่ในระดับ ปานกลางถึง
เออ จริงๆผมถามพี่เจี๊ยบเลยเอาแบบประวัติเลย
ครับ
จริงๆจริงๆพี่เจี๊ยบทำอู่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เปิด เปิดก็สิบกว่าปีอ่ะเกือบเกือบยี่สิบปี
แล้วก่อนหน้านั้นพี่เจี๊ยบเป็นอะไรเป็นช่างสิบล้อ
เป็นเด็ก
ปะว่า อี พี หน้ากูดูท่าแล้ว แค่เปิดหัวก็จะมีเรื่องแล้วเนี่ย ลูกพี่ผมพูดยากพูดยากอ่ะ ก็ก็แต่ก่อนเป็นช่างอยู่ใช่ไหม
อ่าทำสิบล้อแต่งรถยนต์ของตัวเองอะไรเงี้ย
อ่ารถตัวเองพี่คันไหนคันแรกเลยคันแรกเลย
คันแรก คันแรกมีโตโยต้าโอ้มีคันแรกมีหลายคันมากคันแรกก็มีตอนอายุตอนอายุสิบเก้าก็มีรถพ่อก่อน
อ่า อ่า
โตโยต้า ฮีโร่แล้วก็
อ่า
ขายแล้วก็อีซุ
อ่า
มังกร แล้วก็ เริ่มทำรถแข่งก็ตอนมาซื้อไซโคนสี่ประตูแล้วก็ไปแข่งกับเขามั่วๆไป
คันสร้างชื่อเนี่ยก็เลยคันสร้างชื่อนี่เป็นขนาด
ครับ ไซโคนสี่ประตู
สีเขียว
ใช่สีเขียวที่แบบ
เออ
รถแล่นอยู่ในสนามบ้าง
เออไอผมมาทันก็ไอคันเขียวนี่แหละ
ใช่
ตอนนี้เป็นไงบ้างอยู่กับไอคันเขียว
ตอนนี้อยู่กับพวก
เออ
เหมือนจอดโชว์
คุยกับลากมะม่วงอยู่คุยกับไอไอพาณิชย์อะไรนะ <laughs> ไอกายของเก่า
คุยกับใบมะม่วงเต็มหลังรถ
<laughs> อ๋อคันนั้นก็ไม่อยู่แล้ว
ครับไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ยุคช่วงของมันเร็ว
เขาไม่เร็วใช่มีมีเขาไม่เร็ว
อ่า อ่าเราก็
แรกๆเหมือนกัน
อ๋อเราก็เป็นชุดแรกๆนะพี่นะ
ครับชุดแรก
แต่ก่อนแต่ก่อนวิ่งวิ่งอยู่เลยพี่พวกคอมมันเร็วเนี่ย
ๆแรกๆเลยนะทำมาใหม่ๆทำมาแรกๆก็วิ่งสิบสี่วิเหมือนแบบแค่ลองเฉยๆพอเริ่มไปแข่งเริ่มสิบสามวิละ
อ่า อ่าช่วงแต่ช่วงนั้นเขาใส่กล่องอะไรกันพี่
เมื่อก่อนก็ อี ซี ยู แหละครับ
อี ซี ยู เมื่อก่อนมี อีซี
ใช่อีซียู
ยูแล้วนะ
ใช่มี อีซียูแล้ว
แต่อีซียู ยังไม่ได้แบรนด์ใหญ่ขนาดนี้นะ
ใช่ยังไม่แบรนด์ใหญ่ขนาดนี้ยังเป็นมอนแม็กตัวแรก
อ่าก็ แต่พูดถึงเมื่อก่อนก็สนุกนะเออพูดถึงนะ
ๆเทอร์โบอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้รถรื้อไม่เลี้ยงรื้อกันไม่เป็นเลย
เออ เออ ไอไอพวกที่ว่าเนี่ยอ่านแดกเนี่ยชอบมาเสือกอูแต่เจี๊ยบชอบไปกวนตีนไปไปเล่นรถเขาเอาจริงๆแล้วผมโตที่นี่
ใช่โตที่นี่
กูนี่นั่งกระบะท้ายไปนี่เขาขับข้างหน้านี่หน้าโต้ลมไปนี่กว่าจะถึงลาดลีนี่โอ้
ใช่ใช่ ตั้งแต่เรียนเรียนอ่าที่ว่ากุ๊กไก่ใช่
ช่างยนต์กูซ่อม เละเทะหมดนะขี่มอไซค์คันเก่าๆนะฮะก็จริงๆผมโตที่นี่ คัน นี้รถใครเอ่ยพี่เจี๊ยบ
อ๋อบักสันเนี่ยสันสันสันหมูสดเออเป็นเป็นลูกค้า เดี๋ยวนี้เป็นเพื่อนละเมื่อก่อนเป็นลูกค้าเดี๋ยวนี้เพื่อนละเป็น
แต่ก่อนเป็นโจร
เออเมื่อก่อนเป็นโจร
<laughs> แต่ก่อนเป็นโจร
ทำมากันเป็นสิบปีแล้วอะ
โอ้พี่สันเนี่ยนะ
ครับ หลายคันน่ะที่ที่อูไปเนี่ย
เออ
มันน่าจะหมดหลายตังค์แล้ว
เออก็ขายหมูในครปฐมขายได้เนี่ยก็มาลงกับรถหมด
เออโกงโกงหมูเขามั่งอะไรมั่งมามาเออ
โกงหมูเขามั่งเอาหมูเน่าไปขายเขา
เออแล้วก็มาเฮ้ย
เออ เอาเอ็นหมูไปถ้าบอกว่าเอ็น แอร์เกี๊ยวหมูมั่วหมด อันตราย อันนี้ผู้เล่นผู้เล่นเดี๋ยวพี่สันให้ <laughs> นะฮะ ก็จริงๆคันนี้วิ่งอยู่ไหนพี่สันไอพี่พี่เจี๊ยบคันเนี้ย
เออ ในในงาน Race Spirit วิ่งอยู่เก้าหก
เก้าหก
ใช่ก็
จริงๆเก้าหกมันเพียงพอไหมพี่เจี๊ยบ
ไม่พอครับมันเหมือนด้วยด้วยการที่เราทำรถคือ อุปกรณ์พวกเทอร์โบอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบ มันมีเล็กมีใหญ่ได้ใหญ่มากก็พังไวเจ้าของก็เหมือนแบบ
อืม
บางทีเราก็ต้องการความทนด้วยสนามต่อสนามก็ต้องให้มัน
อ่า
match พอดีอะไรเงี้ย
อ่ามาดูมาดูเครื่องได้ไหมมาดูเครื่องได้ไหมพี่
ได้ครับดูได้
เปิดเครื่องเออดูดูเครื่องดูเครื่อง เออ นะ กูบอกแล้วกูกูเปิดได้หมดเหมือนเหมือนเหมือนยูอูนี้เห็นไหมบอกแล้ว โอ้ยแต่เครื่องแม่งโล่งจัดเลยว่ะ
เน้นเรียบๆโล่งๆไม่ได้สวยงามอะไรมากมาย
แล้วไอ้ซีซีไอ้คันนี้มันอยู่กี่ซีซีพี่
ก็สามพันหนึ่ง
สามพันหนึ่ง อ้าวแล้วไอ้พวกไอ้พวกชุดขยายนี่มันมีสามพันสองใช่ไหมอ่ะพี่
ก็ผมเป็นข้อสามพันหนึ่งแต่ว่าลูกก็ก็ขยายเป็นไซส์ร้อย
อ่า แล้วสามพันสองกับสามพันหนึ่งพี่การใช้งานการแข่งมัน มันมัน
ผมว่า
มันดีกว่าปะ
ซีซียิ่งเยอะก็เราก็เหมือนก็ต้องหาให้มันระบายออกให้ได้อะไรเงี้ยซีซีเยอะเราแคมเราออกไม่ได้ ฝาสูบไม่ใหญ่พออะไรเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์
อ๋อจริงๆถ้าใหญ่มันก็ใหญ่ให้หมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ต้องใหญ่ให้หมด
เราแม่งลูกใหญ่แล้วใหญ่ฝาเท่าเดิมอืมมันก็ไม่เพียงพอ
ใช่
ก็มันแล้วแต่สูตรเนาะบางที่แต่พี่เจี๊ยบถนัดสามพันหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ ถนัดสามพันหนึ่ง ลูกแล้วก็ลูกโตหน่อยอ่า
อืม น้ำหนักคันนี้อยู่เท่าไหร่พี่เจี๊ยบ
ไม่ไม่ใหญ่ อืมตันสอง ห้าสิบห้า
อ่า
จะเกินอยู่นิดหนึ่งเกินนิดเดียวทีแรกทีแรกเกินเยอะแล้วก็ลดน้ำหนักมา
แต่ก็อีซูเลสปีหลายสนามนะตอนนี้คันนี้ก็เข้าตลอดนะพูดถึงอ่ะ
เข้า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 ตลอดครับแล้วในในรอบชิงมั่งรอบ
ก็เข้าเข้าตลอดเข้าตลอดอ่าเข้าตลอด รอบชิงก็เข้าแล้ว
รอบรอบแปดมั่งอะไรมั่ง
สนามนี้พี่เจอใครเนี่ย
เอ็ม
เอ็มเอกชาติโอ้โห
อ่าเอ็มอูนุย
ต่อเลยนะต่อเลย
งานงานก็งานหนักอ่ะ
อ่าก็งานหนักนิดนึง แต่พี่เอ็มก็พลาดไปแล้วทีหนึ่งเออ
ครับต่างคน
ขิงเลยขิงขิงเอ็มพี่เอ็มนิดนึง
ก็มีมีมีผิดพลาดกันได้ตลอดครับ
อ่านะฮะก็สนามนี้น่าจะดูเดือดฮะคันนี้รถพี่สันคันนี้ใครขับพี่
ไอ้วัดพิจิตร
เอออ๋อวัดพิจิตรขับแล้วแล้วพี่เจี๊ยบไม่ได้ขับแล้วพี่เดี๋ยวนี้
ผมไม่ได้ขับแล้ว
เป็นเพราะอะไรพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบถึงถึงหยุดขับช่วงนี้พี่เอาจริงๆเลย
เหมือนเราก็ มันเราอยากยืนดูมากกว่าพูดตรง
อืม
ขับก็ขับได้แต่ว่าบางทีเราโตแล้วอยากให้เด็กรุ่นใหม่ๆแบบ มันก็ ขึ้นมา
เออมันได้ฝึกด้วยนะ
ดีกว่าไม่ใช่เราแบบโอ้โหไปกักไว้ขับเองขับเองอะไรเงี้ย
อืม
เราก็โตมากแล้วอายุก็
บางทีมีลูกมีเต้าแล้วบางทีแม่งมันก็ช้าลงนะ
อืมใช่ ใช่แล้วก็
เออเริ่มเริ่มความคิดมันเริ่มห่วงเริ่ม
บางทีเรายังมัวไปซ้อมอยู่บางทีเราก็ต้องไปนู่นนี่มั่งอะไรมั่งที่บ้านมั่งอะไรมั่งเงี้ย
ภาระเริ่มเยอะ พักผ่อนน้อยเออมันก็เป็นไปได้นะ
ใช่ ก็เลยว่าเด็กมันก็ร่างกายมันก็ดีกว่าเนี่ยสายตรงสายตาอะไรทุกอย่างทุกอย่างคือไวกว่าเราทั้งหมดแหละ
อืม อ่าคันนี้ก็จะเป็นวัด อืม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่พี่จะแข่งวันที่ยี่สิบนี้มีรุ่นไหนอีกพี่
สเปคเฟรม
ก็รุ่นใหญ่เลย
ใช่
ไอ้รุ่นใหญ่เนี่ย ก็ยังเป็นไอ้วัดอยู่
เออวัดเพิ่งจะเริ่มขึ้นเพิ่งจะเริ่มเริ่มเริ่มขึ้นเริ่มขับ
คลิปเราอะลงไปแล้วคลิปหนึ่งคือไอ้วัดขับ
เพิ่ง ใช่
เบิร์นแม่งเบิร์นยางแม่งท่อไหลไฟแลบเลย <laughs> ก็อันนั้นเป็นการจับรถครั้งแรกไงพี่เจี๊ยบเออครั้งแรก
เบิร์น ครั้งแรกใช่ครับ
แต่ว่ายี่สิบนี้ก็คือวัดจะขับแล้วแหละ
ใช่ก็ก็ วัดดวงกันเอา
อืม
ไม่ไม่ได้เน้นอะไรมากมายก็ถือว่า ถามว่าการเข้าร่วมอะใครก็อยากจะได้ที่หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้คิดมาก
อ่า
ถามว่าอยากได้แบบเราก็อยากได้แต่ว่าด้วยทุกอย่างคนขับเราก็เป็นรองอะไรเงี้ยเราถือว่าเรา
เราไปนู้นมาอ่า
เราให้ความสำคัญกับการทำรถมากกว่า
อ่า แล้วก็คันนี้ มันวิ่งดีสุดเท่าไหร่พี่เจี๊ยบ
วิ่งไว้ เจ็ดจุดห้า ครับ
เจ็ดจุดห้า แต่ตอนนั้นน่ะคนขับเป็น
เอ่อ
เบส
เบสโทโบยัม
อ่า ซึ่งจริงๆรถคันนี้ถามว่าเครื่องมันทำเยอะไหมพี่
<laughs> คันนี้ไม่เยอะนะจริงๆแล้วเน้นเน้นแบบ เน้นความทนอะ
อ่า
ทำไม่เยอะแล้วทุกอย่างจะทำเองแล้วก็จะจะมีพวกชุดขยายของ เอ็ม อาร์ เอ็กซ์ บ้าง
อืม
แล้วก็กล่อง กล่องก็เป็นของของไทยของเรา
ก็ อี ซี ยู Shop
อี ซี ยู พี อาร์ เนี่ย
อ่า body ภายนอก
ก็อาคณะ
อากานะ
พี่ปืนเขาจัดให้แบบสวยๆเลย
พลัสก็จะเป็น บี อาร์ ซี
อ่า บี อาร์ ซี
ก็คือของไทยหมดเลยนะพี่นะอ่าแล้วก็จะมี
ใช่
เอชวาย
ชุด
บี
ชุดชุด fitting นี่ เอช วาย บี ทั้งชุดเลย
อ่าอืม
โอเคมากเลยแล้วอยู่ระบบน้ำมงน้ำมันอะไรอยู่แน่นดีมาก
แต่พูดถึงนะถ้าใน rate เจ็ดห้าบางคนก็อาจจะเฮ้ยเขาเจ็ดศูนย์กันแล้วแต่ถามว่า คันนี้บอกตรงๆมันทำไม่ได้เยอะมากเพราะว่าตอนทำแบบแทบจะไม่หวังผล
ก็ ไม่ได้หวังผลครับเพราะว่าเราเราเป็นเป็นเป็นช่างเราไม่ได้ช่างมือใหม่นะเราช่างเก่าแล้วแต่ว่าเราเป็นเป็นคนเล่นเฟรมมือใหม่
อ่า ใหม่ ใหม่ในรุ่นเฟรมอ่า
ในรุ่นเฟรมครับ แล้วรถผมก็อยู่ในที่ประมาณห้า สองสนามได้เจ็ดเลยเจ็ดจุดห้าเลย
เออใช่ใช่ใช่วิ่งแบบสนามหนึ่งพี่เจี๊ยบลองเองอะไรเงี้ย
เอ่อสนามแรกก็คือไปลอง Race Spirit สนามสองก็คือ Souped Up ก็เราเราถือว่ารถมันไม่ตรงตอนนั้น
อ่า
แล้วสนามที่สามก็คือก็ได้ได้เข้าอันดับเลย
อ่า ก็วิ่งเจ็ดห้าเลย
เจ็ดอ่าก็ถือว่าโอเคนะ
อ่า ก็ถือโอเคนะเจ็ดห้านี่ยากนะ
เราก็จะลองประสิทธิภาพของช่างเราด้วยว่าประกอบเครื่องได้ได้ไหมถึงเส้นไหมฉีดในตัดอะไรเงี้ยทนไหม
อ่า อืม ยกยกหัวออกนิดนึงนะพี่
หัวหัวหัวไหนหัวหัวอ่า
เอายกหัวเลย กูไม่ค่อยอยากจะยกเยอะหรอกกูบอกตรงๆกูกูกูกลัวพึ่งมากเลยตอนนี้เดี๋ยวให้ดู เออโหนี้ก็จอดนานเลยพี่
จอดนานจอดนาน
อ่า แล้วก็รอบนี้พี่ อีซู Race Spirit พี่มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เออ ก็เหมือนเราก็จูนใหม่ปรับแต่งเข้าไปนิดหน่อยแล้วก็มีที่ที่เปลี่ยนไปก็คือนะจิตเขาก็ย้ายเทอร์โบไว้ข้างหน้า
อ๋อทุกทีมันไปอยู่ตรงไหนพี่
อยู่ในรถครับ
อ๋อทุกทีมันออกนี่เลยในรถ
ใช่ในรถก็ย้ายมาอยู่ข้างนอก
การย้ายเทอร์โบในออกนอกพี่เจี๊ยบ มันช่วยเรื่องอะไรไม่รู้
เออคือ เทอร์โบถ้าอยู่ข้างข้างคนขับมองแล้วมันเหมือนเน้นความพวก safety ปลอดภัยแล้วก็พอย้ายมาเขาก็
อ่า
balance น้ำหนักใหม่ก็ไม่น่ามีอะไรที่มันจะ
อืม
เพราะกิโลมันก็บอกตัวเลขอยู่แล้ว
เออแต่แต่จริงเจ็ดจุดห้าก็จริงๆก็อยู่ได้แล้วนะเฟรมอ่ะเพราะว่าลงเจ็ดแปดนี่แม่งก็ลมจับแล้วนะบางคนบอกว่าเจ็ดห้าเจ็ดสี่แม่งยากนะเพราะว่าทำรถเนี่ย
เออ ยากครับผมว่ายากอะสำหรับคนที่ไม่ไม่เคยทำรถเฟรมหรืออะไรเงี้ยผมว่าผมว่ามองดูมันยากนะ
โอ้ อ่า
แต่ถามว่าถ้าความพร้อมจริงๆมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายๆอย่างถ้าเครื่องเราทน ตัวรถเราดีคนขับเราได้ยังไงก็ได้แน่นอน
อืมจังหวะก็มีผลไหมพี่
จังหวะมีผลอย่าง เจ็ดจุดห้า เนี่ยผมแค่ว่า หัวในตัดเท่ารูเข็มอะพุ่งตรง
เอาจริงดิอ๋ออ่ะแล้วแล้วทุกทีเขาใช้แบบไหนกันวะพี่
ก็ผม เห็นของคนอื่นนะห้าหัวอะไรเงี้ย
อ๋ออ่าคนอื่นก็สามหัวยืนใช่ไหม
อืมตีสามหัวตีหัว
เอาเราหัวเดียวเหรอพี่เจ็ดห้าเลยนะ
หัวเดียวแบบเล็กๆเลย
หัวเดียวเล็กๆอ่าค่อยๆขี่เข้าไป
อ่าเล็กๆเลยบอกตรงหัวเดียวแบบเล็กๆเลยเพราะว่าเราก็เน้นแบบ รถเราแค่ แค่สี่ห้ารันเราก็ลงได้แล้วอะ
อ่า แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์มาก แล้วก็งานหน้าร้านเราก็ มีบริการใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
มีบริการ
อืม
ทุกอย่างส่วนมากจะทำเองทั้งหมดยกเว้นพวกงานท่อแค่นั้นเอง นอกนั้นทำได้ทั้งหมดช่วงลงช่วงล่างก็
งานท่อเพราะว่ามันมันดันทรายใช่ไหม
ใช่
ช่วงเฮ้ยช่วงล่างเราก็ทำเองเนี่ย
ทำเองครับ
ที่เห็นติดตูดรถอะไรนะกู
ใช่
กูช่วงล่างอันนี้กูไหน
ก็กู่กู่ที่อู่ผมเนี่ยคือเขาเป็นน้าผมเขาก็เหมือนสอนเขา
อ่า กูอุด
อ่าเขาเป็นช่างเหมือนช่าง เป็นช่างพวกทำตลับ ออกเหล็กตลับเมตร
อ่า
เหมือนว่ามันก็เป๊ะ แล้วก็เขาก็สอนช่างของผมทำมาเรื่อยๆโอเคดีอ่ะเพราะว่าหกสิบฟุตเมื่อก่อนเนี่ยพวกรถเวทเล็กๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีทุกคันอ่ะ
อืม เออแต่ก็
รถแล้วก็รถก็ตรงด้วยนะ
อ่า ก็เดี๋ยวยี่สิบ มีนาเจอกันนะคันนี้สองคันใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
สองคัน เข้ารอบ final
อ่าเขารอเข้าทั้งคู่
เข้าทั้งคู่ครับ
อ่าคันนั้นเจอเอ็มเอกชาร์ดนะฮะ และอันนี้มันต้องมันต้อง battle บัตหรือวิ่งเอาเวลา
คันนี้เจอทุกคันเลย <laughs> ใครบ้างไม่รู้
คันนี้เออคันนี้เจอต่อแต่ว่า อ่าระดับหัวแถวพลาดมาก็โอกาส
<laughs> บางทีมันก็ไม่แน่นอนถ้าเราตรงตรงตรงหกสิบฟุตดีๆเนียนๆเข้าไปก็ก็อาจจะจะดีได้เห็นเมื่อปีก่อนๆอ่ะบางที
อ่า ตุ้ม
บางคนเอารถเอารถเกียร์ซิ่งเข้ามาปีนเฟรม
ตุ้ม <laughs> ได้เฉยเออเพราะว่ามันเวทใหญ่โอกาสเสียหายมันจะสูงนะพี่เจี๊ยบนะ
ได้เฉย ใช่ ใช่
นะฮะก็ เพื่อนๆที่ติดตามฮะก็อย่าลืมเชียร์พี่เจี๊ยบให้พี่เจี๊ยบฝากเพื่อนๆนิดนึงที่อ่ากำลังมองหาเราอยู่มาทำรถหรือรถแข่งรถบ้านให้พี่เจี๊ยบฝากเพื่อนๆนิดนึงดีกว่า
ก็ฝากฝากอู่ด้วยนะครับ อู่เจี๊ยบเซอร์วิสก็รับซ่อมถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบช่วงล่างอะไรทุกอย่างอ่ะคือ รถเราทำทำต้องการรถพื้นพื้นพื้นบ้านขึ้นไปเลยยันรถแข่ง ก็สนใจก็ติดต่อมาทางอู่ทาง เฟซบุ๊ก ผมได้นุกูลทองพันธ์
เฟซพี่เจี๊ยบจะภาษาไทย
ครับ
นอหนูนุกูลทองพัน
ครับ
แล้วก็เบอร์โทรพี่เบอร์โทรใส่เบอร์โทรไปด้วยเออ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสามห้าสามหนึ่ง
อันนี้ก็เบอร์พี่เจี๊ยบ
โทรปรึกษาหรือก็ ปัญหาเรื่องรถอะไรได้ผมก็ให้คำปรึกษาหรือจะ
เออ
รถเสียข้างนอกอะไรเงี้ยโทรมาได้เลยครับ
อ๋อพอรถเสียเราก็มีสลึงสไลด์รองรับ
ใช่มีสไลด์
แถวนี้อ่าพังความผสมก็ได้หมด
บางทีเราก็ไปดูให้ข้างนอกเลยถ้ามันไม่ใช่บางทีหัวค่ำอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่รถเสียอยู่แถวองค์พระบางทีก็หน้าโลตัสอะไรเงี้ย
อ๋อไปซ่อมนอกสถานที่ด้วยอ๋อ อ่า ก็วิ่งก็วิ่งช่วยเหลือกัน
ก็ดูให้
ก็โอเควันนี้เราก็มาพามาหาพี่เจี๊ยบเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอสองคันนี้ที่งาน Isuzu Race Spirit วันที่ ยี่สิบ มีนาคม
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
โอเควันนี้เอากับพี่เจี๊ยบ
สวัสดีครับ
นี่ไม่ได้มานานฮะโอ้โหต้องสุดยอด อย่าลืมฮะเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมฮะช่อง Drag Diesel Channel ฮะกด Subscribe ช่อง Facebook ช่อง YouTube ไปโอเควันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า